สวัสดีค่ะ แก้ว MasterChef Thailand Season 1 นะคะ ก็อยากจะมาเชิญชวนทุกๆคนไปงาน Sustainability Expo 2022 มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ ซึ่งในงานจะมีมหกรรมด้านอาหาร Food Festival แก้วก็จะนำเมนูทับทิมสีอัมพันธ์และก็ยามสนธยา เป็นเมนูน้ำสมุนไพรเปลี่ยนสีที่ดีต่อสุขภาพทั้งช่วยบำรุงเลือด บำรุงสายตา และก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วยนะคะ นอกจากแก้วแล้วเนี่ย ก็จะสามารถไปเจอเหล่าเชฟกระทะเหล็ก แล้วก็ MasterChef Thailand ได้อีกด้วยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ภายในงานยังมีร้านอาหารชั้นนำมากกว่า 100 ร้านมาเปิดค่ะ กับบรรยากาศ food town ที่ยิ่งใหญ่อลังการ มีทั้งโซนยุโรป โซนจีน โซนญี่ปุ่น โซนเกาหลี และก็โซนไทย มีครบจบในที่นี่งานเดียวเลยค่ะ งานนี้นะคะจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น LG ตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม แล้วอย่าลืมมาเจอกันนะคะ